อ่า
ครับเป็นความภาคภูมิใจของชายเลยทีเดียวให้กับ เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Duty ครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะอย่างที่พี่ชายบอกไว้ค่ะ Mitsubishi Heavy Duty เนี่ยนะคะเป็นเรื่องของเครื่องปรับอากาศ
ใช่ครับ
แต่อย่างพี่ชายไม่ใช่ว่าคนจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรง่ายๆเพราะว่าต่ายอ่านจากประวัติ
ไม่ใช่คนใจง่ายอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นไงนะคะขนาดเราเจอกันหลายรอบแล้วก็ยังไม่สำเร็จนะคะ
โอ้โห
นะ
สำเร็จเลยครับ
สำเร็จคือแบบว่า
ช่วยเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อน
เช็คเมลเช็คเมลเฉยๆ
อ๋อเช็คเมลเช็คเมลนะ
นะคะบอกเลยค่ะว่าในเรื่องของเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันมีนะคะหลักการที่จะต้องเลือกหลากหลายมาก
ครับ
ต้องสอบถามนิดนึงเมื่อครั้งก่อนได้เจอครอบครัวพี่ชายด้วยมีทั้งคุณพ่อคุณแม่
ครับ คุณพ่อคุณแม่มากันหมดเลย
นะคะมาติดตามดูค่ะว่าเขาบอกค่ะว่าการเลือกใช้เครื่องปรับอากาศเนี่ยมันต้องมีระบบอินเวอร์เตอร์แท้
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องให้พี่ชายฝากนิดนึงค่ะว่าในเรื่องของการเลือกเครื่องปรับอากาศของพี่ชายเนี่ยมีหลักการยังไงบ้างคะ
หลักการง่ายๆนะใช้ว่า
จ้ะ
สำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยเหมือนกันนะ ก็คงมีวิธีเลือกเหมือนกันเนี่ยแหละ
ค่ะ
เวลาจะเลือกเครื่องปรับอากาศสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับสักเครื่องหนึ่งที่จะมาใช้ที่บ้านของเราเนี่ยแน่นอนอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความคุ้มค่า
ค่ะ ใช่แล้ว
คุ้มค่ากับการจ่ายเงินไปไหม
จ้ะ
ซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะใช้ได้เต็มที่หรือเปล่า
อืม
อันนั้นอันดับแรกเลยแน่นอนนะครับ หลังจากนั้น ระหว่างที่ใช้อยู่เนี่ย ประหยัดหรือเปล่า
อืมถูกต้อง
แล้วประหยัดจริงหรือเปล่าด้วย
ใช่
ประหยัดอย่างที่เวลาเขาบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยแน่นอนครับซื้อไปเบอร์ 5 แล้วใช้แล้วก็แบบประหยัดไฟแน่นอนแต่ค่าไฟเราก็ยังจ่ายกันเยอะเหมือนเดิมเลย
ถูกต้อง
ก็ยังงงอยู่ว่าเพราะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ และอีกหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความทนทานในการใช้งาน
ค่ะ ค่ะ
ตลอดระยะเวลา เวลาเราซื้อมาปั๊บเราคงไม่อยากจะปีเดียว 2 ปีเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเราก็อยากจะใช้ไปนานๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกเนี่ยนะครับง่ายๆเลย ถ้าอยากได้เครื่องปรับอากาศที่ดี เดินเข้าไปที่ Mitsubishi Heavy Duty ได้ครบหมดทุกอย่างเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงเขาบอกว่าใช้การกระจายความเย็นแบบ Air Jet Flow นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ อันนั้นสำคัญมากเลย Jet Flow เทคโนโลยีของ Mitsubishi Heavy Duty เนี่ยนะครับก็คือ สมมุติง่ายๆเลยเนี่ยนะเมืองไทยบ้านเราเนี่ยเมืองร้อนอยู่แล้ว
ค่ะ
ไปทำงานไปอะไรมาทั้งวันเดินกลับเข้าบ้านปั๊บกดตึ๊ก
เป็นไงคะรอ
จะนั่งรอสักครึ่งชั่วโมงให้มันห้องมันเย็นหรือไงครับใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราก็อยากจะให้มันเย็นทันทีเลยใช่ไหม
ค่ะ
Jet Flow เทคโนโลยีของ Mitsubishi Heavy Duty เนี่ยนะครับเขาฉลาดมาก เขาสามารถที่จะทะลุทะลวงไปได้เลย
ฉลาดขนาดไหน
เขาจะมีเซ็นเซอร์ของเขาในการที่จะรู้ว่ามุมไหนของห้อง อุณหภูมิยังไม่เท่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะมี
ค่ะ
Jet Flow เทคโนโลยีเทคโนโลยีเดียวกันกับที่ใช้กับเครื่องบินเจ็ตเลยทีเดียวนะครับ
เครื่องบินเจ็ต อ่า
สามารถที่จะพาเอาไอความเย็นเนี่ยนะครับไปตรงถึงจุดที่เราอยู่ครบถ้วนเลยทีเดียว และที่สำคัญรวดเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ
คือเดินเข้ามาเหนื่อยๆกดปุ๊บนั่งรอแป๊บเดียวโอ้เย็นแล้วชื่นใจสบาย
แล้วที่สำคัญเนี่ยอย่างที่พี่ชายบอกบางคนบอกยังไม่เข้าใจเพราะว่าแอร์ที่บ้านไม่เป็นแบบนี้เราต้องบอกนิดนึงว่าวิธีการทำงานเนี่ยมันจะซอกซอนนะคะไม่ว่าจะคือปกติเนี่ยเวลาเราเปิดแอร์มันจะเฉพาะบริเวณที่
ครับ ไปที่เดียว
ไปที่เดียวตรงออกไป
เป่าไปข้างหน้าอย่างเดียว
แต่การทำงานของเรามันจะซอกซอนเพื่อที่จะให้ทำให้อุณหภูมิสมดุลกันทั่วทั้งห้อง
ใช่ครับ นี่ต้องบอกเลยนะที่บ้านไทยเนี่ยตอนที่ติดเนี่ยนะครับ
จ้ะ
ติดอยู่บนผนังแล้วมีห้องอยู่ข้างล่างด้วย
ค่ะ
หมายความว่า นึกว่าปกติเวลาถ้าแอร์เปิดปั๊บมันก็จะยิงไปข้างหน้าอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อันนี้ในห้องข้างล่างเขาก็เย็นด้วยเหมือนกัน
อ่า
เพราะเขามีโค้งลงไปด้วย
เพราะฉะนั้นนี่คือความอัจฉริยะไงคะพี่ชาย
เขา คือเขาหาได้หมดเลยทุกที่เลยทีเดียว และที่สำคัญเนี่ยพอเวลาเปิดแอร์ปั๊บแล้วเนี่ยไม่ต้องมานั่งคอยดูว่าเอ๊ะเดี๋ยวห้องเราจะคอยปรับอุณหภูมิอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ
เราสามารถที่จะปรับอุณหภูมิให้อยู่คงที่ได้เลย
อืม
และนี่คือที่มาของคำที่บอกว่าอินเวอร์เตอร์
แท้ทั้งระบบ
อินเวอร์เตอร์แท้ทั้งระบบด้วย เพราะว่านอกจากจะช่วยในเรื่องของการปรับให้อุณหภูมิเนี่ยนะครับสมดุลตลอดระยะเวลาแล้วเนี่ย
ค่ะ
สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการประหยัดค่าไฟนั่นเอง
ถูกต้องค่ะนะคะ
เพราะว่าทุกคนสามารถที่จะบอกได้ว่าใช้ระบบอินเวอร์เตอร์
ค่ะ
แต่ของ Mitsubishi Heavy Duty เนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์แท้ทั้งระบบเลยนะครับ
ถูกต้องนะคะ
หมายความว่าในการที่จะใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยในการที่จะประหยัดไฟได้สูงสุดเลยทีเดียว
เอาละค่ะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะกับ
ครับ